ฟังเด้อ วันนี้นะไปต่างจังหวัดมาทีนี้ตำรวจนะเพิ่นตั้งด่านตำรวจตั้งด่านเสร็จแล้วตำรวจก็ขอดูใบขับขี่ขอดูใบขับขี่เสร็จแล้วตำรวจนะก็คุยกับผมว่าจะไปไหนผมบอกเขาว่าจะไปประโคนชัย ตำรวจบอกว่ามีบัตรต่างด้าวไหม บัตรต่างด้าวยังไงตำรวจผมเป็นคนไทยตำรวจว่าเรียกทำไมสำเนียงแปลกๆผมผม เถียงกับตำรวจเลยผมเป็นคนไทยพูดไทยชัดขนาดนี้ยังกล้าถามหาบัตรต่างด้าวเขาบอกผมเหมือนคนกัมพูชา หนูผมอยากจะรู้สำเนียงผมเหมือนคนไทยดีตัวเขาไม่ให้ผมร้องเพลงชาติ อะไรอย่างนี้ รู้สึกแบบตระหงิดตระหงิดในใจอยู่ว่าอะไรวะ ทำไมถึงต้องถามหาบัตรต่างด้าวว่ามีไหมเขาจะเอาผมเข้าคุกว่าผมเป็นต่างด้าวไม่มีบัตรจะเป็นต่างด้าวยังไงเป็นคนไทยนี่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่กำเนิดเกิดมาเลย เสียใจนะนี่ก็เลยจะมาระบายความในใจให้ทุกคนฟังตำรวจถามมาจากไหนก็บอกเขาไปมาจากศรีสะเกษจะไปประโคนชัยนะ ก็นะใครที่พูดไม่ชัดระวังตัวผมพูดชัดขณะนี้รอเรืออักขระชัดเจนถูกต้องตามหลักภาษาไทยหมดยังถูกตำรวจถาม อะไรทุกวันนี้แปลกๆ